สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหดีใจมากค่ะวันนี้นารูโตะมาเยือนเมืองไทยแล้ว
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
หน้าตาไม่คล้ายกันขนาดนั้น
ค่ะแต่ว่าก็พอได้อยู่เพราะว่าวันนี้ก็สะพายกระเป๋ามา
วันนี้สะพายเป้มาวันนี้ไปถ่ายละครมาก็เลยมาแบบชุดดูแบบพร้อมลุยอยู่บ้าน
อ๋อ ใช่ไม่จริงๆแล้วมันน้องมาซ้อมคอนเสิร์ต
ใช่แล้วก็มี
คอนเสิร์ตอะไรเอ่ยคะ
ก็วันอาทิตย์นี้ฮะจะมีมินิคอนเสิร์ตกับต้น
อ๋อ
ใช่
อ๋อที่เป็นคู่จิ้นต้นคชา
ใช่เขาจิ้นกันด้วยใช่ไหม
จิ้นเขามีแบบรูปต้นไม้ต้นต้นชา
อ๋อ ดีครับดีดีดีฮะ
ค่ะซึ่งเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่แบบได้ลองด้วยกัน
โอ้นี่เป็นครั้งที่สามแล้วครับ
สาม
ครั้งที่สาม
แสดงว่าก็ก็จิ้นสิมันมีสามครั้งแล้วเนี่ย
ใช่ก็แฟนคลับก็ คงคงชอบอะ
ค่ะ
สนุกดีครับมีมินิคอนเสิร์ตคู่กันคนอื่น
ค่ะสามครั้งแล้วโจทย์ยากขึ้นไหมคะ
สามครั้งโจทย์ยากขึ้นไหมผมก็พยายามจะเขาเรียกว่าพลิกแพลงหรือคิดอะไรใหม่ๆให้คนที่เสียเงินมาดูเราเพราะไม่งั้นเขาก็
อ่า
ในมุมมองถ้าเราเป็นคนดูเราคงไม่อยากเห็นอะไรเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆก็อยากเห็นอะไรที่ดูแบบสนุกหรือเห็นอะไรแปลกๆก็อันนี้ก็มีแปลกแน่นอน
ค่ะ ค่ะดังนั้นรอบนี้กระชากเสื้อเลย
อุ้ย
อุ้ยเลย
อุ้ยไม่ถนัด
ไม่ถนัดตีลังกาเอา
เดี๋ยวรอดูเลยกัน
อืมค่ะแล้วเป็นไงคะเตรียมพงเตรียมเพลง หรือว่ามันจะเป็นแบบเย็นเย็น easy listening ตลอดเลย
มีครบรสฮะเย็นเย็นก็มี
ค่ะ
หรือจะร้อนๆมันก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ต้องรอดู
ค่ะ
ช่วงนี้ก็เตรียมเตรียมเพลงเยอะพอสมควรเพราะว่ามีหลายๆคอนเสิร์ตที่แบบจอคิวรออยู่เหมือนกัน
ใช่ไหมคะนอกจากงานละครเราแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะละครเป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับมีโอกาสได้ได้ได้เล่น
ค่ะ
สักพักหนึ่งนะฮะ My Melody สามร้อยหกสิบองศารักก็ ก็สนุกเป็นอะไรที่แปลกใหม่ทุกๆครั้งที่ไปกองคือ คือตื่นเต้นทุกครั้งเพราะว่าเอ๊ะเราจะเจอบทแบบไหนอ่านบทแต่ละอาทิตย์จะได้เล่นเป็นอะไรเล่นยังไง
ค่ะ feedback เป็นไงคะแฟนคลับว่าไงบ้าง
ก็ชอบไว้เจ๋งเกรียน
อ่าเรียนจริง
เกรียนจริง
ค่ะหลายคนอาจจะไม่เห็นมุมนี้เนาะ
หลายๆคนในชีวิตจริงผมอาจจะดูแบบนิ่งๆแต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีใครไม่เห็นแล้วล่ะนะผมก็ สนุกสนานเฮฮา
เออค่ะร่วมงานกับเอ่อนักแสดงแบบพี่ยาย่าหญิงพี่เป้อะไรเป็นไงบ้างคะ
โอ้พี่ๆแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นพี่ยาย่าหญิงพี่เป้พี่ธง
อ่า
หรือหลายๆคนฮะ
ท่านอืม
พี่เขาคือ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีความสามารถ
อืม
บางครั้งอ่ะการแสดงอย่างผมเป็นมือใหม่อย่างนี้เข้าไปแน่นอนว่าต้องเจอแบบเขาเรียกว่าอุปสรรคกับตัวเองอยู่แล้วบางครั้งแบบโอ๊ยเราเล่นไม่ได้
อ่า
พี่ธงก็ให้ เขาเรียกว่าให้แนวคิดให้ข้อคิดว่า เราเราลองทำแบบนี้ดูสิแบบนี้ดูสิคือพี่เขาผ่านงานมาเยอะกว่าแน่นอนว่าพี่เขาให้คำปรึกษาได้ดีอยู่แล้วฮะ
ก็เหมือนสอนเราไปในตัวเนาะ
ใช่
ค่ะอดถามไม่ได้ว่าที่เล่นละครนี่ตามรอยพี่เต๋าปะคะ
ไม่เชิงไม่ไม่เรียกว่าตามรอยนะครับผมว่า โอกาสแต่ละคนเข้ามาไม่เท่ากันอย่างอย่างเต๋านี่เขาก็ได้โอกาสเข้ามาก่อนผมก็มีโอกาสผมก็ไม่ปล่อยทิ้งขว้างอยู่แล้วก็มีโอกาสก็คว้าไว้แล้วก็
อ่าค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เต็มที่
เนาะอนาคตอาจจะได้เล่นด้วยกันไหม
ตอนนี้ไม่ทราบครับไม่ทราบเลย
เต๋าคชา
ไม่ทราบเหมือนกันแต่
ยังอยู่ดีนะดูโฆษณาอยู่
ก็มีโฆษณาแล้วก็เร็วๆนี้ก็มีมีคอนเสิร์ต
ค่ะ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อค่ะจัดจัดคู่กันเลย
ครับ
ค่ะขายบงขายบัตร
วันที่ยี่สิบห้าเดือนเดือนเนี้ย
เดือนเมษายนค่ะ
เมษายนครับ <laughs> ผมจำเดือนไม่ได้
งานน้องอาจจะเยอะนิดนึง
ครับผม
แต่ว่า เต่ากระชาก็ยังแบบกระแสจิ้นยังรุนแรงอยู่
อันนี้ผมอยากให้เขาเรียกว่า เห็นในมองด้านการพัฒนาที่โตขึ้นดีกว่าเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งที่แล้ว
อืม
ก็คือแน่นอนว่าทั้งเต๋าเอยทั้งคชาเอยจะโตขึ้น
ค่ะ
แล้วก็รูปแบบในในการโชว์ในคอนเสิร์ตเนี่ยจะเปลี่ยนไปแน่นอนคุณเห็นอะไรที่แตกต่างมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งผมได้ดูเขาเรียกว่า ได้ดูตัวโชว์คอนเสิร์ตคร่าวๆผมยังตื่นเต้นเลย
ค่ะ
ว่าผมจะได้เล่นอะไรแบบนั้น
รออืมค่ะก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูเนาะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะแป๊บเดียวสองปีแล้วเนาะ
สองปีแล้วเหรอ
สองปีแล้วก็สิบจะมาแล้วนี่เธอ
เร็วเหลือเกิน
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่เราก็ยังแฟนคลับเหนียวแน่นอยู่เลยพี่คชา
ดีใจครับที่ติดตามผลงานของผมอยู่
ค่ะ อ่า
ก็ยังอยากให้ติดตามอย่างนี้เรื่อยๆไปฮะดีใจที่ยังเจอทุกๆคนแบบสนับสนุนผลงาน
ค่ะ
เราก็อยากจะมีผลงานดีๆอยากจะมีมีกิจกรรมหรือมีมีความทรงจำดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆยังครับ
ค่ะแต่ยังไม่มีแฟนเนาะคะ ค่ะคิดจะมีถามแฟนคลับจะด่าไหมเนี่ย
ทำเลย
อ๋อแฟนคลับว่าไงบ้างคะเรื่องสาวๆเนี่ย
ช่วงนี้ผมยังยังยังไม่ยังไม่ได้คิดไว้ครับรอสักพักใหญ่ๆก่อนแล้วกันช่วงนี้แบบงานมาทุกวันเลย
ค่ะ
กำลังสนุก
ค่ะผอมลงนิดนึงเนาะ
ผอมลงครับเดี๋ยวก็อ้วนละรอผมอีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะอย่างที่มาอาจจะมีข่าวพี่พัชชานิดนึงค่ะแฟนคลับว่าไงบ้างคะ
ครับ ก็ติดการ์ตูนเหมือนกันนะ ประเด็นคือประเด็นคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเนิร์ด โอตาคุเป็นพวกติดการ์ตูนเหมือนกันอาจจะคุยการ์ตูนกันแบบนานๆทีเจอคนถูกคอแล้วก็ ใส่การ์ตูนกันเต็มที่
ค่ะ
จนแบบบางครั้งอาจจะ เกิดการเข้าใจผิดกันว่าไม่มีอะไร
อืม ไม่มีอะไรตอนนี้ยังได้เจออยู่ป่ะคะพี่ชา
จะทำงานครับผม
อืม ชื่อชาเหมือนกันด้วยเนาะ
อืม
ชาพัช
นะ
ค่ะก็เป็นพี่น้องกัน
ครับผม
อืมค่ะก็ยังไม่มีแฟนด้วยตอนนี้
โน่อย่าง
ค่ะอ่ะฝากแฟนๆติดตามเลยค่ะมินิคอนเสิร์ตเราวัน อาทิตย์
แฟนผมฝากหลายอย่างเลยนะเริ่มจากมินิคอนเสิร์ตวันอาทิตย์นี้ก่อนแล้วกันนะครับมินิคอนเสิร์ตที่มีจะมีทั้งต้นทั้งคชานะครับที่เอ่อฟังกี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
ละคร My Melody สามร้อยหกสิบองศารักเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งฮะก็อยากจะฝากติดตามด้วยผมรู้สึกว่าผมสนุกมากๆกับการเล่นละครนี้ก็อยากให้ทุกๆคนสนุกกับการดูละครด้วยฮะแล้วก็เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตที่มีทั้งเต๋าทั้งคชานะครับเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่จัดขึ้นที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับฝากติดตามด้วยจองบัตรวันที่
อืม
ยี่สิบห้า
เมษายน
เมษายนนี้ครับแล้วก็คอนเสิร์ตจะเริ่มโชว์ในเดือนกรกฎาคมครับติดตามกันอยู่เรื่อยๆสนุกแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เห็นเท้านานนะ
ครึ่งตัวพอนะ